โอ้ ดกอยู่ครับ ดกอยู่ครับ สวัสดีครับ นัดอีสานบ้านโนนชาดครับพี่น้อง มื้อนี้เข้าสวนพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนพริกพี่น้อง ปลูกไว้สี่ห้าร่องนี่แหละครับ เป็นดกแน่อยู่ครับ ต้นดกกะดกครับพี่น้องครับ ปลูกไว้พอได้ใส่ครัวแลงครับ พอได้กินกับป่นกับแจ่วพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้อง ปลูกโดนเติบแล้วครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง คายากอยู่ครับ จักยากแนวใดดอกครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดครับพี่น้องครับ โอ้ พี่น้องเบิ่งต้นนี้ครับ เป็นปุ่มเลยพี่น้องครับ เม็ดพันธุ์ก็เอาพริกแห้งแหละครับพี่น้อง เอาง่ายๆเลยครับ เมล็ดพันธุ์ก็ได้ เป็นหมู่ที่เฮากินน่ะพี่น้อง เหี่ยก็เอามาหว่าน หว่านแล้วก็เอามาปลูกเลยครับ ง่ายๆเลยพี่น้องครับ ต้นงามต้นบ่งามแหน่ล่ะพี่น้อง เม็ดพันธุ์บ่ดีปานใดครับ นี่นะครับ ก็ว่าเหลือกินพู้นล่ะพี่น้อง ผมว่าก็เลยกินบ่ทันพู้นล่ะครับ นะครับ สามสี่ร่องพู้นครับพี่น้อง ปลูกสามร่องครับ หลายพันธุ์หลายยี่ห้อผสมกันพี่น้อง เมล็ดพันธุ์กิโลครับ คืนนี้ฝนก็ตกครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยได้เปิดใส่ปานใดสายน้ำหยดครับ ครับ เผ็ดดีดีพี่น้องครับ บ่ได้เก็บไปขายครับ เอาไว้ถ้ากินปลูกใส่ครัวเรือนครับพี่น้องครับ ก็ ต้นดกต้นบ่ดกครับ บางต้นก็ดกดกพี่น้อง นี่ครับ สงสัยสิเป็นพันธุ์ชี้ฟ้ามั้งพี่น้องผมว่า ผมก็บ่ค่อยแน่ใจปานใดครับ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์มันเป็นเมล็ดพันธุ์ผสมครับ บวบก็กำลังเบิดรุ่นครับพี่น้อง บวบ เริ่มใบเหลืองแล้วครับ จักหน่อยก็สิได้รื้อแล้วครับ แต่ก็พอมีหน่วยพอได้เก็บกินอยู่ครับช่วงนี้ ช่วงนี้บวบหลายครับ ผู้ใดก็ปลูกครับ บ่ค่อยได้เอาไปขายครับ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ครับพี่น้อง ช่วงแล้งก็สิลงใหม่ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นหน่วยอยู่ครับ บวบก็ได้พี่น้องครับ พริกก็ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบ ง่ายง่ายครับ หน่วยงามอยู่เดะพี่น้อง ขนาดเมล็ดพันธุ์บ่ได้ คัดสรรแบบดีครับ ซื้อหมู่กิโลมาแล้วก็ ใน หล่นลงในถุงยางก็เอามาหว่านหว่านหว่านเลยครับ แล้วก็เอามาปลูก ก็ถือว่าพอได้กินพี่น้องครับ เฮ็ด เกษตรพอเพียงครับพี่น้องครับ พอได้อยู่ได้กินใส่ป่นใส่แจ่วไป อีสานบ้านเราครับ โอ้ พี่น้องเบิ่งต้นนี้ครับ ต้นน้อยน้อยครับ โอ้ ดกขนาดพี่น้องเอ้ย อันนี้น่าสิเป็นพันธุ์ พริกแด่มั้งครับนี่ ผมคิดว่าเป็นพริกแด่ครับ เพราะว่าเป็นผสมกันนะพี่น้อง ผมคิดว่าเป็นพริกแด่ครับ นี่ก็สิเป็นพริกชี้ฟ้าครับ ช่วงนี้ก็ยากอยู่ครับพี่น้อง ลงแตงลงหยังหลายอย่างอยู่ครับ กำลังพึ่งไถพรวนดินครับ แตงก็ได้อีกจักหน่อยคาดว่าสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ เฮ็ดไปพอได้อยู่ได้กินได้ขายครับ นิดนิดหน่อยหน่อยไปครับ ดีกว่าอยู่ซื่อซื่อครับ อีสานบ้านเราพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่เดะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ครับ ได้กินส่ำใดก็กินพี่น้อง ผมถือว่า ใช้ได้อยู่ครับ ถึงว่าสิบ่งามปานใดก็ได้ เพราะว่าเราบ่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์เขาเจ้าครับ ดีหม้องนี้ล่ะพี่น้อง ดีหม้องว่าบ่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ครับนี่ เมล็ดพันธุ์ <laughs> กิโลครับ หมู่กิโลละ45 บาทครับพี่น้อง เม็ดหล่นลงพี่น้อง มีทุกสายพันธุ์เลยพี่น้องครับ ผสมกันไปเลยครับ นี่ครับ ถือว่า พอใช้ได้ครับพี่น้องครับ งามปานใดบ่ บ่งามปานใดครับผมว่า แต่ก็พอได้อยู่ได้กินครับ ถั่วก็ปลูกครับพี่น้อง ถั่วก็ปลูกสี่ร่องครับพี่น้องครับ ถั่วล็อตนี้บ่งามปานใดครับ เพิ่งขึ้นค้างพี่น้อง แต่ว่าเพลี้ยก็ลงแล้วครับ บ่ทันได้ฉีดยาอยู่ครับ ปลอดสารอีหลีพี่น้องเอ้ย เพลี้ย เต็มเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งพริก ครับ นี่ก็ปลูกผสมกันครับร่องนี้ ใส่กับบักเขือ พู้นล่ะครับ ป่าบักเขือทางพู้น ร่องหนึ่งครับ ครึ่งร่องพี่น้อง หมู่แก่หมู่อ่อนไปล่ะครับ ใส่ปุ๋ยสองเที่ยครับพี่น้องครับ ตั้งแต่เป็นบักพริกพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยเร่งปุ๋ยเร่งยาปานใดครับ ถ้าเร่งปุ๋ยเร่งยาผมว่าสิงามกว่านี้เดะพี่น้อง กำลังเป็นดอก พวกติดก็ติดไปครับ นี่นะครับพี่น้องสวนก็เลย มีโครงการอาจสิเฮ็ดต่อไปครับพี่น้อง ทางป่าเขานะครับ คิดว่าเขาแล้วสิเฮ็ดต่อไปพุ้นล่ะพี่น้อง พี่น้องถ้าติดตามชมซอยกันครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากช่องนะครับ อีสานบ้านโนนชาดพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็โอ้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับ ลุ้นซอยกันเชียร์ซอยกันเบิ่งกันไปยาวๆครับพี่น้อง คอยเฮ็ดไปครับพี่น้อง ครับพวกนี้ว่าเก็บไปแล้วครับพวกนี้กำลังขึ้นดอกมาใหม่ครับ ครับบักเขือก็ได้ปลูกไปพอได้กินครับ สองสามอุ้มพี่น้อง เฮ็ดแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่มีทุนหลายก็เฮ็ดน้อยๆไปครับ พอได้อยู่ได้กินไปพี่น้องเอ้ยเผ็ดดีดีเลยครับพี่น้องครับ พริกพันธุ์ผสมพี่น้องโอ้พี่น้องเบิ่งครับ สองสามต้นนี่โอ้ดกเป็นขนาดครับ ต้นน้อยๆครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งพริกครับ นี่นะครับโอ้งามอยู่ครับถือว่าพอใช้ได้ครับพี่น้องครับโอ้บัดนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งสวนพริกแล้วแล้วก็สิเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้จั่งซั้นล่ะพี่น้องไปนี่จากแล้วครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ